บันทึกท้ายหย่าเป็นมารดาดูแลบุตรแต่เพียงผู้เดียว แต่ข้อเท็จจริงเป็นบิดาเป็นผู้ปกครองดูแลเลี้ยงดูแบบนี้เราสามารถแสดงหลักฐานการเลี้ยงดูต่อสรรพากรเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไหมครับผมอยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศรับเงินเดือนต่างประเทศส่งกลับไทยต้องเสียภาษีไหมครับคำถามที่สองบอกผมขายของอยู่ต่างประเทศตัวผมก็อยู่ต่างประเทศแต่ลูกค้าโอนเงินในไทยต้องเสียภาษีไหมครับ บันทึกท้ายหย่าเป็นมารดาดูแลบุตร แต่เพียงผู้เดียว แต่ข้อเท็จจริงเป็นบิดาเป็นผู้ปกครองดูแลเลี้ยงดูแบบนี้เราสามารถแสดงหลักฐานการเลี้ยงดู ต่อสรรพากรเพื่อใช้สิทธิ์ ลดหย่อนได้ไหมครับ อืมก็ดีนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจดีนะครับปกติแล้วเนี่ยการลดหย่อนบุตรหรือการลดหย่อนคู่สมรสเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ปกตินะครับถ้าเราไม่มีการหย่าอยู่กันระหว่างอยู่กันครบเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มันก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการหย่ากันนะครับแล้วหย่ากันระหว่างปีเนี่ยถ้าอยู่ระหว่างปีภาษีเนี่ยถ้าคู่สมรสเนี่ยก็ยังสามารถหักได้ หกหมื่น นะครับแต่ว่าในเงื่อนไขนั้นนะครับคู่สมรสจะต้องอ่าไม่มีรายได้นะครับและคู่อยู่ในไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับแล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วก็ใช้สิทธิ์คู่สมรสได้เพียงคนเดียว นะครับหลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมใช้สิทธิ์คู่สมรสได้เพียงคนเดียวก็คือ หกหมื่น บาทเนี่ยคือในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยด้วยกฎหมายของ อิสลามเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะมีคู่สมรสได้ถึงสี่คน นะครับฉะนั้น ถ้าสี่คนหก สี่ ยี่สิบสี่ก็ สองแสนสี่หมื่น แล้วบอกว่ามันจะต้องไม่เกิน หกหมื่น ก็คือหรือใช้ได้แค่คนเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะเขียนไว้เผื่อนะครับฉะนั้น ถ้าคู่สมรสที่หย่ากันระหว่างปีก็ยังสามารถใช้ได้ถ้าเข้าเงื่อนไขอย่างที่บอกนะครับทีนี้มาคุยเรื่องบุตรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบุตรเนี่ยลดหย่อนได้ สามหมื่น นะครับแต่ว่าคนที่สองเป็นต้นไปเนี่ยเขาลดหย่อนให้เพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น ก็เป็น หกหมื่น บาท นะครับและตอนนี้ก็ไม่มีเพดานบุตรด้วยนะครับว่าจะลดหย่อนได้กี่คนเว้นแต่ว่าถ้าเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยต้องไม่เกินสามคน นะครับฉะนั้นณวันนี้เนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยกฎหมายก็แก้ว่าบุตรเนี่ยสามารถที่จะหักลดหย่อนได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะไม่มีคนรุ่นใหม่มาทดแทนหลายคนไม่อยากมีลูกฉะนั้นกฎหมายนี้ก็มาเอื้อนะครับให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยจูงใจให้มีลูกนะครับมีทรัพยากรมนุษย์ในประเทศเรามากขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้ถามว่าจากคำถามคุณยงยุทธเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการหย่าร้างแล้วก็บันทึกท้ายใบหย่าเนี่ยนะครับมารดาเป็นคนดูแลทั้งๆที่เราเป็นบิดาเนี่ยเราก็ส่งเสียนะสามารถนำมาลดหย่อนได้ไหมสามารถนะครับสามารถนำมาลดหย่อนได้นะครับแต่ต้องมีหลักฐาน นะครับว่าเราเนี่ยได้ส่งเสียเลี้ยงดูจริงนะครับเช่นหลักฐานสลิปการโอนเงินไปเรื่องของการจ่ายค่าเทอมการโอนเงินไปจ่ายค่าชุดอุปกรณ์การเรียนนะครับหรือการโอนเงินให้ในแต่ละเดือนเป็นการเลี้ยงดูนะครับหลักฐานเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำมาพิสูจน์ต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสามารถใช้ลดหย่อนได้นะครับแม้ว่าจะบันทึกแนบท้ายบอกว่ามารดาดูแลคนเดียวนะครับฉะนั้นก็สรุปว่าสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องมาหาหลักฐานหน่อยนะครับ หนึ่งผมอยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศรับเงินเดือนต่างประเทศส่งกลับไทยต้องเสียภาษีไหมครับไม่ต้องเสียนะครับอย่างที่บอกถ้าอยู่ต่างประเทศ ตลอดปีนะครับแล้วไม่อยู่ในเมืองอยู่เมืองไทยไม่ถึงร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยนะครับเงินที่ส่งกลับไทยไม่ต้องเสียนะครับ คำถามที่สองบอกผมขายของอยู่ต่างประเทศตัวผมก็อยู่ต่างประเทศแต่ลูกค้าโอนเงินในไทยต้องเสียภาษีไหมครับ นะตัวไม่เคยกลับไทยเลยยอดโอนปีหนึ่งน่าจะเกินสี่ร้อยครั้ง ก็ไม่ต้องเสียนะครับก็ถือว่าเป็นขายของอยู่ต่างประเทศแล้วเราก็อยู่ต่างประเทศนะครับพิสูจน์ให้ได้แล้วกันนะครับว่ายอดที่โอนเนี่ยเกิดจากการขายสินค้าที่ต่างประเทศนะครับ